สวัสดีค่ะ และนี่คือ Focus Recommend ค่ะ Everything ที่ว่าดีควรมีติดสมาร์ทโฟนไว้ ออมจะมาแนะนำกันนะคะ เจอกันทุกวันเสาร์สิ้นเดือนแบบนี้ค่ะ และก็ช่องของเราเนี่ย no spon เด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ ออมจะมาพูดถึงพอดแคสต์กันดีกว่านะคะ หลายคนอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยพอดแคสต์มันก็เป็นเหมือนการเราเปิดวิทยุทิ้งเอาไว้หรือว่าเปิด YouTube ฟังอย่างเดียวนั่นแหละค่ะ จริงๆออมก็ชอบฟังมากๆนะ เพราะว่าบางทีเวลาอาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวหรือว่าทำอะไรเนี่ย เปิดฟังก็เพลินดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยออมจะมาแนะนำพอดแคสต์ที่น่าสนใจแล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองฟังกันด้วยนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือคำนี้ดีค่ะสำหรับพอดแคสต์นี้นะคะก็เป็นเหมือนการสอนภาษาอังกฤษ แต่ว่าที่มันเจ๋งก็คือมันไม่ใช่แค่สอนอย่างเดียวไง มันจะดึงเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเราอย่างเช่น อาการที่เราเจอ แล้วก็ไม่ใช่แค่เอามาพูดเหมือนสอนแค่ประโยคอย่างเดียวนะคะ จะมีการวิเคราะห์แล้วก็แก้ปัญหาด้วยอย่างยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นออมเนี่ยนอนไม่หลับเขาก็จะสอนเกี่ยวกับคำเกี่ยวกับการนอนไม่หลับ แล้วก็รวมถึงวิเคราะห์แล้วก็แก้ปัญหาให้ด้วยว่านอนไม่หลับควรทำยังไงดีเห็นไหมเจ๋งจะตาย ส่วนสำหรับช่องทางนะคะก็มีหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันก็จะมีทั้ง podcast นะคะ Spotify นะคะ หรือว่าจะเป็น Podbean ด้วยค่ะ ส่วน YouTube เนี่ยก็จะเป็น channel ของ The Standard ค่ะ เพื่อนๆไปฟังกันได้นะคะพอดแคสต์ที่สองก็คือแปดบรรทัดครึ่งค่ะ ตามชื่อของเขาเลยก็คือเราจะได้ฟังพอดแคสต์แบบสบายๆ ส่วนเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการหยิบเอาบทความที่น่าสนใจ หรือว่าจะเป็นเรื่องแบบเรื่องอะไรดีๆ เป็น tip and trick นะคะ มาให้เราปรับใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นไอเดียในการทำธุรกิจใหม่ หรือว่าการแบบพัฒนาตัวเองก็ได้เหมือนกัน อันนี้ออมชอบเหมือนกันเพราะว่ามันหลากหลายมันครอบคลุม แล้วก็สรุปแบบมันน่าฟังอ่ะ อันนี้ฟังก่อนนอนก็เพลินดีเหมือนกันนะคะ หรือว่าฟังตอนเช้าก็ได้ ส่วนช่องทางการฟังนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น SoundCloud ก็ได้นะคะ Podcast Spotify นะคะ หรือว่าจะเป็น Podbean ก็ได้เหมือนกันก็หาฟังได้นะคะ แปดบรรทัดครึ่งค่ะ สาม ก็คือ Are you okay ค่ะ อันนี้ไม่ใช่เป็นการถามนะคะ แต่ว่าเป็นชื่อของ podcast นี่แหละสำหรับ podcast นี้นะคะ เขาก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าอาการทางจิตวิทยา โดยจะมีสองสาวนี่แหละ มาพูดคุยเกี่ยวกับอาการเหล่านี้ ถ้าเกิดนึกไม่ออกก็อย่างเช่นทำไมเรารู้สึกว่าเราขึ้นง่ายจังเลยแบบหัวร้อนง่าย เห็นอะไรก็แบบหงุดหงิดง่ายไปหมด แบบนี้ผิดปกติหรือเปล่า เขาก็จะมาคุยกันนะคะ เราก็จะได้สำรวจตัวเองด้วยว่าอาการแบบนี้ที่เราเป็น เราไม่ได้เป็นคนเดียว เรามีเพื่อนเป็นเหมือนกัน จะได้แก้ไขแล้วก็จัดการถูกหรือว่ามันรุนแรงจนขนาดว่าต้องไปพบจิตแพทย์ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะคะ ก็หาฟังได้ค่ะ ทางช่อง YouTube ก็จะเป็นช่อง The Standard นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันก็เพียบเลยค่ะ ไปฟังได้ค่ะพอดแคสต์สุดท้ายค่ะ ก็คือ I Hate My Job นะคะ เกี่ยวกับเรื่องออฟฟิศนะคะ เกี่ยวกับสังคมในการทำงานหลายๆคนก็น่าจะเจอปัญหาอยู่เนาะ อย่างเช่นแบบเจอเพื่อนร่วมงานเป็นแบบนี้ หัวหน้าเป็นแบบนี้ ช่องนี้แหละค่ะเขาทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีเพื่อนอะอย่างน้อยแบบเราก็ไม่ได้เจอคนเดียว แล้วก็สามารถปรับตัวแล้วก็ทำความเข้าใจได้สุดท้ายแล้วเนี่ยในปัญหาตอนจบก็คือเราจัดการยังไงให้กับปัญหานั้นมัน happy ที่สุด ฟังแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเหมือนมันปลดล็อกมันก็คือผ่อนคลายไปได้ด้วยนะคะ วันนี้ที่เอามาแนะนำพอดแคสต์กันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอันไหนเนี่ยจะแนะนำออมก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เยอะๆเลยนะคะ และออมจะได้มาอัปเดตกันด้วยค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ กับ Focus Recommend ค่ะ มาเจอกันทุกวันเสาร์สิ้นเดือนแบบนี้ วันนี้ออมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ